ขนมสีน้ำเงิน ถ้างั้นพี่โปเม่ก็ต้องทำได้ แย่แน่ๆถ้าไม่ได้ชิมก่อนก็จะ เราก็จะทำไม่ได้ แต่ แต่เรายังไม่รู้เลยว่าเมนูนั้นมันคืออะไร ตุโปเม่ทำได้อยู่แล้ว เจอว่ายังไง เออคือว่า ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ หนีไปแล้ว น้อยหยุดนะ เจ้าแจ้เจ้าแจ้เจ้าแจ้ โอ๊ยจะทำยังไงดีเนี่ย ความลับแตกแน่เลยโอชา เธอนี่มันบ้องจริงๆ แต่ว่าถ้าฉันทำขนมไม่ได้อาลูก็จะไม่ได้ไปสู่สุคตินะสิ แต่ขนมที่นี่ชิมแล้วไม่มีอย่างที่อาลัวบอกเลย อืม ด้านทางที่ว่า เฮ้ยไม่เราใช่ไหมแต่เราไม่ยอมแพ้หรอก ก็ อุ้ยปวดชิงช่องห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ แถวนี้ไม่มีคน ฮิ ชิง เอาล่ะเราต้องลองไปหาร้านขนมที่อื่นดีกว่า ที่นั่นน่ะอาจจะมีขนมที่เราตามหาอยู่ก็ได้ ไปกันเลย เออเออ เออ เออ แม่มด <laughs> ฉันชื่อยายาจ้า ไม่ใช่ปะชิงลา มับ ว้ายปล่อยนะ ไม่จับได้คานาคาเขาแล้ว ฉันกัดไม่ปล่อยหรอกเป็นหมาเหรอ ปล่อยที่ว่าฉันรีบไปหาขนมให้อาลัว หนูอ่ะก็อยากปล่อยหรอกนะ แต่มันสูงอ้ายห้ามปล่อยเด็ดขาดนะ ติงตองทั้งคู่ ขณะเดียวกัน เออ หลบความวุ่นวายมาชมธรรมชาติเงียบๆเผื่อจะคิดอะไรออก โอ้โอ้อย่าโศกาไปเลยดูนั่นสิ หิ่งห้อย โอ้ ฮะ อะไร ว้าพี่หลอก <laughs> หมดกัน เดี๋ยวมาชมจันก็ได้ ราตรีนี้จันทราช่างงามนัก เพ่นแขบุหลัน ฮะ แม่ทำขนมมาให้จ้าอาลัว อืมขนมของแม่อะนึกออกอีกอย่างแล้วครับ กุ๊กเวทมนต์เฮ้ยยา <laughs> ไม่ใช่แบบนั้น พี่น่ะเป็นกุ๊กที่มีเวทมนต์ช่วยในการทำอาหารจ้า แต่ก็ใช้ไม่ได้เรื่องหรอกนะแง่อย่าเผาสิ ว้าตุ๊กตาพูดได้ นี่พี่โปแม่ก็มี ของใช้แปลงร่างปล่อยพลังอย่างนี้ใช่ปะ ก็บอกว่าไม่ใช่ไงจ๊ะ ที่ว่าพี่มีเรื่องอยากจะขอร้อง เรื่องเวทมนต์ของพี่น่ะ อย่าไปบอกใครได้ไหมฮะ คือคนอื่นรู้ต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆก็จริง ที่สำคัญเพื่อนๆกุ๊กเวทมนต์ของพี่ก็จะเดือดร้อนไปด้วย พี่อยากให้ที่ว่าช่วยพี่เก็บความลับได้ไหมจ๊ะ อืม <laughs> ได้ไหมได้ไหม อ๋อ ไม่ใช่สายลับนะ ไม่ไม่ใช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 ่ บอกลาตีได้ไหมคะ อ๋อพี่ว่าอย่าดีกว่า แต่หนูว่าลาตีต้องสงสัยแน่ๆยังไงก็ห้ามบอกจ้ะ อืม โอเคตกลงค่ะ ขอบใจนะ คนที่ทำอาหารเป็นน่ะ ไม่ใช่คนไม่ดีอยู่แล้วตันกาอะไร ไหนๆก็บอกขนาดนี้แล้ว ไม่บอกไปเลยแหละว่าเธอคือทับทิม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คือรู้มีหวังเก็บความลับไม่อยู่แน่ ความลับ แล้วตอนนี้พวกเราอยู่ไหนนะคะ งานลอยกระทงที่อื่นน่ะ เพราะเงื่อนไขเวทมนต์ของ พี่คือต้องชิมเมนูนั้นก่อนถึงจะช่วยอาลัวได้ เป็นเวทมนต์อะไรไม่สะดวกสักนิดนั่นน่ะสิ นี่เราใช้วิธีของหนูดีกว่า เอ๊ะ ตามมาตามมาตามมา หืมวิธีทำขนมจากไข่แต่ไม่มีกลิ่นไข่ นะคะนะคะ บอกหนูหน่อยนะคะ อืม ถ้างั้นเราวิธีนี้ดูไหมจ๊ะ อ๋ออะไรอ่ะ ว้าวหอมจัง น้ำลอยดอกมะลิจ้ะ พอใช้กับกลิ่นในไข่ได้บ้างนะ เราต้องเด็ดดอกมะลิแย้มตั้งแต่ตอนหัวค่ำลอยใส่น้ำภาชนะปิดไว้ ตอนเช้า ก็จะได้ น้ำหอมกลิ่นมะลิมาใช้ขนม โอ้สุดยอด คุณป้าที่ร้านฝอยทองเมื่อกี้ก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน พี่ชิมถึงได้รู้ แต่ร้านนั้นอารัวบอกเหม็นไข่นะ อืม พี่ว่าได้กลิ่นไข่แต่ก็ไม่เหม็น เด็กคนนั้นเขาป่วยนี่นะ ได้กลิ่นนิดหน่อยก็คงเหม็นแหละ เอ่อแปลว่าน้ำลอยดอกมะลิยังกบไม่มีสินะ ขนมไทยน่ะยังมีวิธีแต่งกลิ่นอีกหลายวิธีนะจ๊ะ เช่น อย่างการอบควันเทียน ถ้าชอบกลิ่นดอกไม้ ก็มีน้ำลอย ดอกกระดังงาหรือกุหลาบมอญ ส่วนในขั้นตอนการทำน้ำเชื่อมนอกจากใส่เปลือกไข่แล้วก็ยังเติมใบตองลงไป ต้มเพื่อเพิ่มกลิ่นด้วย กลิ่นใบเตยหอมมากค่ะ โอ้ย น่าทึ่งก็จริงแต่ยุ่งยากจัง ยุ่งยากสักหน่อยแต่ก็ทำให้อร่อยขึ้นนะจ๊ะ งำงำงำอ่ะ อ๋อแบบนี้นี่เอง คุณน้าพูดถูก เราจับเคล็ดลับได้แล้ว ตืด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 อ่ะโทรศัพท์ของพี่โปแม่ ไหนไหนว้ายพี่เอกทอง ร้อยสามสิบสองสายที่ไม่ได้รับโปแม่อยู่ไหนรับสายด้วยโทรกลับเลยสิเอ้ยรีบมานะอารูบอกว่านึกออกอีกอย่างแล้ว ฮะ ว้าวขนมอะไรเหรอคะ อารัวบอก มันหน้าตาเหมือน ขนมของแม่ สีน้ำเงินเหมือนท้องฟ้าในคืนจันทร์เต็มดวงแบบนี้เลย สีน้ำเงินขนมที่ทำจากไข่อะนะ นั่นสิ เออขนมสีน้ำเงิน จบแล้วครับ